การผจญภัยในป่าลึกของจ๊อกโก้ลิงน้อยผู้กล้าหาญ ในป่าดิบชื้นอันกว้างใหญ่และเขียวขจีมีลิงน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าจ๊อกโก้ที่ชอบการผจญภัย และเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นวันหนึ่งขณะที่จ๊อกโก้กำลังปีนป่ายไปตามกิ่งไม้สูง เพื่อเก็บผลไม้เขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากทิศตะวันออกเสียงนั้น เหมือนเสียงร้องขอความช่วยเหลือจ๊อกโก้ จึงหยุดและตั้งใจฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ เสียงร้องนั้นทำให้จ๊อกโก้รู้สึกเป็นห่วงเขาตัดสินใจปีนต้นไม้และกระโดดไปตามกิ่งไม้ เพื่อไปยังทิศที่เสียงดังมาไม่นานเขาก็มาถึงบริเวณที่เสียงร้องนั้นดังมาจ๊อกโก้ เห็นว่ามีลูกกวางตัวหนึ่งตกลงไปในหลุมลึก ซึ่งเป็นหลุมดักสัตว์ที่มนุษย์ตั้งใจทำไว้ เพื่อจับสัตว์ป่าลูกกวางพยายามปีนขึ้นมาแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะหลุมนั้นลึกและมีขอบสูงมาก เมื่อเห็นเช่นนั้นจ๊อกโก้ก็รู้สึกสงสารลูกกวาง และอยากช่วยเหลือเขา จึงมองหาวิธีช่วยลูกกวาง และพบเถาวัลย์เส้นหนึ่งที่ห้อยลงมาจากต้นไม้ใหญ่จ๊อกโก้ รีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้ว ดึงเถาวัลย์นั้นลงมาทำเป็นเชือกยาวจากนั้นเขาก็โยนปลายเถาวัลย์ลงไปในหลุม จับเถาวัลย์นี้ไว้แล้ว ฉันจะช่วยดึงเธอขึ้นมาจ๊อกโก้ตะโกนบอกลูกกวาง ลูกกวางจับเถาวัลย์ไว้ด้วยปากแล้วพยายามปีนขึ้นมาอย่างช้าๆจ๊อกโก้ใช้แรงทั้งหมดของเขา ดึงเถาวัลย์ขึ้นอย่างระมัดระวังไม่นานนักลูกกวางก็ขึ้นมาถึงขอบหลุม และออกมายืนบนพื้นดินได้สำเร็จมันมองจ๊อกโก้ ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งและดีใจขอบคุณมากนะจ๊อกโก้ ถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่ได้กลับไปหาครอบครัวแล้ว ลูกกวางกล่าวด้วยความรู้สึกขอบคุณ จ๊อกโก้ยิ้มและบอกว่าไม่เป็นไรฉันดีใจที่ได้ช่วยเธอ จากนั้นลูกกวางจึงชวนจ๊อกโก้ไปพบกับครอบครัวของมันที่ทุ่งหญ้าใหญ่จ๊อกโก้ ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ทำให้เขาตัดสินใจตามลูกกวางไป ระหว่างทางที่พวกเขาเดินผ่านป่าทึบ และลำธารเล็กๆจ๊อกโก้สังเกตเห็นสัตว์ป่าหลากหลายชนิด เขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นสิ่งใหม่ๆมากมาย และไม่นานพวกเขาก็มาถึงทุ่งหญ้าใหญ่ที่เต็มไปด้วยกวางหลายตัว เมื่อเห็นลูกกวางกลับมาบรรดากวางในฝูงต่างวิ่งเข้ามาหาลูกกวางด้วยความดีใจลูกกวางแนะนำจ๊อกโก้ให้กับครอบครัว และเพื่อนๆของมันทุกคนต่างยินดี และขอบคุณจ๊อกโก้ที่ช่วยเหลือลูกกวาง จ๊อกโก้รู้สึกดีใจที่ได้รับการต้อนรับและความอบอุ่นจากครอบครัวกวาง แต่เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดินเขารู้ว่าถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วจ๊อกโก้กล่าวลาครอบครัวกวาง และเดินกลับทางเดิมด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจ ในระหว่างทางกลับบ้านจ๊อกโก้คิดถึงการผจญภัยในวันนี้เขารู้สึกว่าการเป็นผู้กล้าหาญไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากับอันตรายเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการที่เราพร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆจ๊อกโก้รู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญในการผจญภัยครั้งนี้ และรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนใหม่ในป่าดิบชื้น